สวัสดีค่ะ อยู่กับนาทีบันเทิงกับใบเตยนะคะ คุณผู้ชมค่ะเริ่มต้นวันนี้เตยขอเริ่มต้นที่เรื่องของหนุ่มสุดฮอตอย่างเพชรโบราณินอ่าตอนนี้เนี่ยจะเรียกชื่อเฉยๆไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขามีเพลงประจำตัว บอกเลยว่าฮิตติดหูติดปากมากๆเลยนะคะ
เพชรโบราณินเพชรเพชรเพชรโบราณินเพชรโบราณินเพชรเพชรเพชรโบราณิน
เพราะเราเองก็ดีใจที่เขาทำเพลงให้เรา แต่ว่าเราก็แอบเขินเพราะว่าเราชื่อเราเต็มไปหมดเลย ทุกวันนี้ที่กองละครเนี่ยไม่มีใครเรียกเพชรแล้วเพชรโบราณินวอมาเพชรโบราณินเพชรโบราณินมาที่กองมามาหน้าเซตอย่าว่าแต่คนอื่นอ่ะคนใกล้ตัวเพื่อนเองหรือใครเวลาผมไปคอมเมนต์คนอื่นเขาเนี่ยเขาก็จะคอมเมนต์กลับมาว่าเพชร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 แล้วก็โบราณินคือผมรู้เลยว่าไม่ได้เรียกผมเฉยๆมันก็น่ารักมันก็สนุกมันเป็นอีกการพูดคุยอีกแบบนึงมันเหมือนวิธีการเรียกเราก็เปลี่ยนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเกินความคาดหมายไปเลย ผมไม่คิดว่าแบบเดินลงมาจากรถเข้าตึกแกรมมี่จะมีคนร้องเพลงนี้ใส่หน้าผมตั้งแต่ชั้นหนึ่งจนถึงข้างบนอะไรอย่างเงี้ย
นอกจากเพลงจะฮิตติดหูไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ละครเรื่องภูผาผีคุ้มเนี่ยก็กระแสดีไม่แพ้กันเลยค่ะ ติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะจ๊ะ ส่วนละครอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่กระแสไม่แผ่วเลย แน่นอนคือละครเรื่องกระเช้าสีดานะคะ วันนี้เตยจะพาไปดูเบื้องหลังเป็นมุมน่ารักน่ารักของกรีนอัษฎาพรค่ะ เธอบอกว่าเป็นแฟนคลับของปีเตอร์คอปมาตั้งแต่สมัยที่ปีเตอร์เนี่ยออกเทปจริงหรือเปล่าไปชมค่ะ
หากว่าฉันต้องขาดเธอไป ใช่ป่ะถูกป่ะคะ ถูกถูกป่ะ จะเป็นยังไง ชีวิตจะไร้ความหมายและเหมือนไร้พลังใช่ปะ ทำไมแบบร้องแล้วตื่นเต้นเหมือนมีคนแบบจับจ้องกินอยู่เลยค่ะอืมตึง
จริงเหรอ เป็น เอฟ ซี
เจ้าทูอยู่ไหนเจ้าทูอยู่ไหนเจ้าทูอยู่ไหนรู้บ้างไหม
ไม่ใช่แล้วตานี้ตานี้ตานี้
หนูไม่ทันอ่ะ
ตอนที่ปีเตอร์ออกเพลงชุดแรกเจ้าทูอยู่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันหนูดูในมาจังอ่ะ หุยหนูเพิ่งอยู่ป ห้าหนูเพิ่งอยู่ป ห้าเอง
รู้สึกเหมือนเลี้ยงลูกอะเลี้ยงลูกอะ <laughs> นี่ลูกสาวลูกสาว
คุณพ่ออะ อมตะมากเลยอ่ะสุดยอดเลยอ่ะปีสี่สิบน้องหนูยังไม่เกิดเลยอ่ะน้องคนเล็กอ่ะ
คัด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 
น้อง
แต่หน้าหน้ายังได้อยู่นะหน้ายังได้อยู่นะได้ไหมได้ไหมอืม
โอ้โห แบบนี้เชื่อแล้วแหละค่ะว่าเป็นแฟนเพลงจริงๆ ส่วนเรื่องในละครนะคะ ทั้งคู่จะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันอย่างมีความสุขหรือเปล่า ต้องรอติดตามค่ะ ในละครกระเช้าสีดาคืนนี้สองทุ่มครึ่งห้ามพลาดเลยนะคะ ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ